ใจค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ช่วยพี่ๆได้แบบว่าชนะได้ค่ะ ในเกมฝรั่งเศส
คุมสมาธิยังไงครับในเกมที่ใหญ่ๆแบบนี้ครับเอ๋ยครับ
ก็ <laughs> ทำตัวเองให้นิ่งพอที่จะเล่นกับเขายุโรปได้ค่ะ
พูดถึงการได้เล่นร่วมกับพี่ๆน้องๆนครนนท์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่ พี่นครนนท์แล้วก็เพื่อนนครนนท์ติดไปด้วยกันแล้วก็ช่วยทีมชาติได้เยอะค่ะ
มีน้องเอ๋ยหน่อยเอ๋ยครับลงสนามครั้งแรกก็เก็บชัยชนะได้เลยครับ รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่สามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะในแมตช์นี้ได้
ทำยังไงครับเมื่อเจอเกมใหญ่ๆแบบนี้ มาที่ยังไงครับเอ๋ยครับ
หนูก็แบบว่าพยายามแบบว่าอยู่แบบว่า มีสมาธิให้มากแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแบบว่าไม่ได้ตื่นเต้นแบบว่าพยายามควบคุมสติอารมณ์ตัวเองในเกมให้ได้มากที่สุด
เมื่อวานเพิ่งรู้ว่าเรามีอาการบาดเจ็บใช่ไหมครับจังหวะบาดเจ็บมันเกิดขึ้นยังไงบ้างครับ
ก็
เล่าให้ฟังหน่อย
เป็นการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมค่ะก่อนที่จะแข่งก็เลยไม่ได้แข่งใน3แมตช์แรกค่ะ แต่ว่าฝึกซ้อมไป
ก็เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างกับ energy ที่ล้นเหลือเกิน
อยู่ป่ะ เออ
ก็ หนูก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่า พอเป็นตัวเองแล้วทีมมันดีขึ้นมันก็เลย ได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่
มากครับ ในสนามเนี่ยดูว่าเรามีการพัฒนาขึ้นมากเลย จากการที่เราไปเล่นที่เกาหลีมามันมีอะไรที่พัฒนาเราตรงนี้ก่อนการแข่งขันนี้บ้าง
ก็ พอเจอทีมที่เขาเล่นเก่งกว่าเราก็ ความกดดันมันก็มีค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า พอมันมีเพื่อนๆ support อะค่ะมันก็เลย ทำให้เราก้าวผ่านไปได้ง่ายๆค่ะ เพราะว่าเราก็ซ้อมมาแล้ว เราก็ทำตามที่เราซ้อมอ่ะมันก็เลยตอบโจทย์ค่ะ
ยูฟ่าครับเดี๋ยวแมตช์ต่อไปต้องเจอกับญี่ปุ่นเจอเพื่อนๆอะไรที่เล่นอยู่ในลีกค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็หนูคิดว่าเขาอ่ะคือฝีมือแล้วก็ระบบทีมเขาค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วเราก็ต้องกลับไปทำการบ้านของเราให้เยอะๆต้องรู้เขาให้มากที่สุดเพราะว่าเขาก็รู้เราเหมือนกันเราก็จะพยายามเก็บ รายละเอียดของเราให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราไม่ดีจริงเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ค่ะ
ขอถามอีกอันหนึ่งก็การได้เล่นร่วมกับเพื่อนๆนครนนท์เป็นยังไงบ้างครับยูฟ่า
ก็ดีใจหนูเห็นน้องมาตั้งเล่นด้วยกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะรู้สึกดีใจมากๆค่ะที่เห็นน้องมันโตขึ้นแล้ว มันน้องมันก็ช่วยทีมได้เยอะมากๆด้วยแล้วก็มันสร้างสีสันให้ทีมมันทำให้แบบ คลายกังวลหลายๆคนได้ด้วยค่ะก็รู้สึกว่า เก่ง อ่ะ แล้วเขินเขินน้องอ่ะ
อ่ะ
ก็ดีใจดีใจค่ะดีใจมากๆ
อ่ะ
แล้วเวลาก่อนแข่งขันอะไรเงี้ยว่ามีการได้แนะนำน้องๆยังไงบ้างไหม
หนูก็ บอกเอ๋ยว่า เฮ้ยอย่าปล่อยให้บอลตกนะเอาให้หมดเอาไม่ได้เอาไม่ทันก็วิ่งไปก่อนหนูก็บอก ก็นี่แหละค่ะก็แบบว่าให้น้องๆอ่ะคือมีความ active อยู่แล้ว ก็คือไม่ต้องบอกน้องอะไรเยอะเลยน้องน้องรู้หน้าที่ตัวเองมาก
งั้นยูฟ่าก็เป็นตัวแทน เพื่อนๆพูดถึงสนามสองหน่อยกันครับ เชิญครับ
ไม่พูดเลย
ครับไป
<laughs> ก็ ถึงสนามสองนะคะ ถ้าแบบว่าหนูหรือน้องคนไหนที่มีโอกาสได้ลงไปเล่น ก็ หวังว่าให้แฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็พวกเราก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ ไม่กดดันตัวเองค่ะ ก็จะ ชนะให้ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ครับ